วันนี้มีความเคลื่อนไหวสำคัญจากแจ็ค สมิธ อัยการพิเศษสหรัฐได้ยื่นเอกสารความยาว หนึ่งร้อยหกสิบห้า หน้าต่อศาลนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นโอกาสสุดท้ายในการส่งมอบหลักฐานเพื่อดำเนินคดีก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในวันที่ ห้า พฤศจิกายนนี้ เนื่องจากการพิจารณาคดีน่าจะยังไม่เกิดขึ้นจนกว่าการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐจะแล้วเสร็จ เอกสารระบุว่าทรัมป์ตั้งใจอ้างความเท็จว่ามีการโกงการเลือกตั้งเกิดขึ้นและพยายามใช้วิธีทางอาชญากรรมเพื่อพลิกผลการเลือกตั้ง เจ้าหน้าที่ทำเนียบขาวได้ยินทรัมป์บอกกับสมาชิกในครอบครัวว่ามันไม่ใช่สิ่งสำคัญว่าจะแพ้หรือชนะ แต่จะต้องสู้ต่อไปจนสุดชีวิต นอกจากนี้ทรัมป์ก็พยายามกดดันไมค์เพนซ์รองประธานาธิบดีสหรัฐในช่วงเวลานั้นให้ใช้อำนาจในการพลิกผลการเลือกตั้งเมื่อ สี่ ปีที่แล้วด้วย ในวันที่ หนึ่ง มกราคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทรัมป์ได้บอกกับเพนซ์ว่าคนจะเกลียดเพนซ์เข้าไส้ถ้าไม่ใช้อำนาจขวางการรับรองชัยชนะของโจไบเดน อัยการพิเศษได้ยื่นเอกสารต่อศาลตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับ แต่ผู้พิพากษาศาลแขวงต้องอนุมัติการปกปิดข้อมูลบางส่วนด้วย
Thing that's happened with this
ด้านโฆษกของทรัมป์โจมตี
false election.
การเปิดเผย
When they talk about uh,
ข้อมูลในครั้งนี้และระบุว่า
threat to democracy, that's your real threat to democracy.
คดีทั้งหมดเป็นการล่าแม่มดทางการเมือง
And I feel that as a president, you have to have immunity.
และขัดต่อรัฐธรรมนูญ การฟ้องร้องดำเนินคดีอดีตผู้นำสหรัฐ
Very simple. A president has to have immunity.
ควรจะถูกยกฟ้องทั้งหมดและ ควรเพิก
And the other thing is I did nothing wrong.
เฉยต่อ ข้อมูลหลอกลวง
We did nothing wrong.
จากพรรคเดโมแครตด้วย ทรัมป์ปฏิเสธข้อหาอาญาสมคบคิดขัดขวางการรับรองผลการเลือกตั้งการฉ้อโกงและการแทรกแซงสิทธิ์ในการลงคะแนนของชาวอเมริกันก่อนหน้านี้ครับ แต่ถ้าทรัมป์ ชนะการ
People are tired of her act, her lying.
เลือกตั้งในวันที่ห้าพฤศจิกายนนี้
She's a liar,
ก็มีแนวโน้มที่จะสั่งให้
and they're tired of it.
กระทรวงยุติธรรม
I think they would have been better off keeping Sleepy Joe.
ยกเลิกข้อกล่าวหาต่างๆ ได้
You want to know the truth?
ย้อนกลับไปเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่าน
I do.
มาผู้พิพากษาศาล
Early voting is beginning and get underway.
สูงสหรัฐได้วินิจฉัย
It's all underway right now in Pennsylvania.
ให้อดีตประธานาธิบดีมีสิทธิ์คุ้มกัน จากการถูก
And Erie County is starting in the coming days.
ดำเนินคดีทาง อาญา สำหรับ การกระทำอย่างเป็น
You know,
ทางการในขณะ
Erie County was known as a Democrat area until Trump came along.
ดำรง ตำแหน่งผู้นำ จนจุดกระแสวิพากษ์ วิจารณ์ถึงบทบาทของศาลสูงสุดเป็นวงกว้างอย่างมากครับ
And then they said, what the
มีความเคลื่อนไหวสำคัญอีกความเคลื่อนไหวหนึ่งก็คือรายงานประจำปีของกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิสหรัฐที่พบว่ารัสเซียอิหร่านและจีนอาจจะพยายามแทรกแซงการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในปีนี้ด้วยการใช้ปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ ในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวปลอมและสร้างความแตกแยกในสังคมอเมริกันด้วยครับ นี่เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับโดยรายงานระบุว่ารัสเซียอาจจะใช้กลุ่มผู้ทรงอิทธิพลในการตีข่าวเกี่ยวกับปัญหาผู้อพยพ ขณะที่อิหร่านก็พยายามปลุกระดมการประท้วงต่อต้านการทำสงครามในกาซา ส่วนการก่อเหตุร้ายจากกลุ่มที่มีแนวคิดสุดโต่งภายในประเทศก็น่ากังวลเช่นกัน เนื่องจากคนกลุ่มนี้ต้องการสร้างความหวาดกลัวให้คนในสังคมรวมถึงผู้สมัครชิงเก้าอี้ประธานาธิบดีด้วย โดยผู้ก่อเหตุเพียงลำพังหรือกลุ่มขนาดเล็กที่ไม่พอใจในด้านเชื้อชาติศาสนาเพศและมีแนวคิดต่อต้านรัฐบาลถือเป็นภัยคุกคามที่ใหญ่ที่สุดครับ